นี่นี่พี่ไปได้มุกใหม่มา
แล้วครับขวามือหน่อย
ไปนะครับ
ขวา
ขวาอ๋อ
หนึ่งสองสาม
เมื่อกี้ร้านกาแฟอยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงโน้นหรือว่าตรงนี้ ผมไปเรียนมุกมา ผมภูมิใจ ท่านี้ยากสุดเลยป่ะตั้งแต่พี่เรียนมาเนี่ย มันเหมือนขาทีเล็กอะ ได้แล้ว แล้วเอากลับไงอะมือ
จอเมื่อก่อนอ้วนทำไมตอนนี้ผอมอ่ะ
เมื่อก่อนอ้วนทำไมตอนนี้ผอม เพราะว่าเมื่อก่อนอ้วนครับ ไม่ไม่ออกกำลังกายไง
อยากเห็นอยากให้จ๊อบมีซิกแพคอ่ะ
มีครับตอนนี้มีแปดเลย แต่ว่าไปนอนทับตะแกรงมา เฮ้ยห้านาทีห้านาทีต้องไปฟังบีฟแล้ว อุ้ยท่าใหม่อีกแล้วอ่ะ
พี่จ๊อบคะ
มันไม่เหมือนหัวใจ
พี่จ๊อบพี่จ๊อบ
จ๊อบต้องจ๊อบต้องขาเล็กแน่ๆใช่ไหม จ๊อบขาเล็กหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ขาเล็กหรือเปล่า
ขาเล็กหรือเปล่า
ถึงใส่กางเกงแบบนี้
อ๋อไม่ ถามคำถามตอบยาก ดู Doctor Stranger Doctor Stranger Things อะนะ ครับผมนี่เห็นป้าโดน